สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 1 ถึง 10 นะครับ
ชื่อเสียงดีนั้นควรเลือกยิ่งกว่าความมั่งคั่งมากมาย และมีคนนับถือก็ดีกว่ามีเงินมีทอง คนมั่งคั่งและคนยากจนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือพระยาเวห์ทรงสร้างพวกเขาทั้งสิ้น คนสุขุมเห็นอันตรายและซ่อนตัวเสีย แต่คนรู้น้อยเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้น บำเหน็จของความถ่อมตัวและความยำเกรงพระยาเวห์คือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิต หนามและบ่วงอยู่ในทางของคนตลบตะแลง คนที่ระมัดระวังตัวจะอยู่ห่างจากสิ่งเหล่านี้ จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากจากทางนั้น คนมั่งคั่งมีอำนาจเหนือคนยากจน และผู้ขอยืมก็เป็นทาสของผู้ให้ยืม ผู้หว่านความชั่วจะเก็บเกี่ยวสิ่งเลวร้าย และไม้เรียวแห่งความเกรี้ยวกราดของเขาจะสิ้นไป คนใจกว้างจะได้รับพระพร เพราะเขาแบ่งปันอาหารของเขาแก่คนจน จงไล่คนชอบเยาะเย้ยออกไปเสีย แล้วการวิวาทจะหมดไป การทุ่มเถียงและการสบประมาทก็จะหยุดลง
ข้อที่ 1 ถึง 10 พูดถึงถ้อยคำแห่งปัญญาของซาโลมอน ข้อ 1 ชื่อเสียงดีในส่วนนี้ก็มาจากพระองค์ แม้เรามีชื่อเสียงมากในโลกนี้ แต่ถ้าพระองค์ไม่รู้จักเราทุกอย่างก็ว่างเปล่า ในพระธรรมโรมบทที่ 2 ข้อที่ 29 ได้กล่าวไว้ว่าคนเป็นยิวแท้คือคนที่เป็นยิวภายใน และการเข้าสู่นัดแท้นั้นเป็นเรื่องของจิตใจตามพระวิญญาณ ไม่ใช่ตามตัวบทบัญญัติ คนอย่างนั้นไม่ได้รับการยกย่องจากมนุษย์แต่ได้รับจากพระเจ้า ข้อ 2 เราทุกคนเป็นคนที่ถูกสร้างไว้จากพระองค์ จึงดำเนินชีวิตด้วยกันและห้ามแยกกัน ข้อ 4 ความมั่งคั่ง เกียรติและชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่อยู่ในโลก แต่มันเป็นมรดกที่คนมีพระองค์จะได้รับในแผ่นดินสวรรค์ ข้อ 5 คนที่ระมัดระวังตัวเป็นคนมีปัญญา ซึ่งเป็นคนมีพระองค์ คนเหล่านี้หลีกเลี่ยงทางหนามและบ่วงได้ เพราะพระองค์ทรงปกปักรักษาให้ตลอดเวลา ข้อ 6 ทางที่เขาควรจะเดินไปคืออะไร การดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของพระเจ้า ถ้าสอนทางที่เขาควรจะเดินไปตั้งแต่วัยเด็ก พวกเขาก็จะดำเนินชีวิตตามการสั่งสอนจนกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ข้อ 8 ในการดำเนินชีวิตเราจะต้องวางอะไร เราเป็นลูกของพระเจ้า จึงต้องอยู่ห่างไกลจากความชั่ว แต่เราต้องอยู่ใกล้ถึงความดี เฉพาะ ข่าวประเสริฐ ดังนั้นเราจะต้องหว่านข่าวประเสริฐแน่นอน ข้อ 10 คริสเตียนเราต้องเป็นคนที่ทำให้มีสันติภาพที่แท้จริงที่มาจากพระองค์ในชุมนุมที่เราอยู่ในสังกัด ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ 1. ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงอวยพรให้พี่น้องท่านทั้งหลายไปสู่ทางที่ดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ